เงิน และก็ได้มี ไม่รู้เป็นยังไง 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 ไม่รู้เป็นยังไงอาจารย์คนนี้จ้า สวัสดีค่ะเจค่ะ พวกหนูทุกคนเนี่ยแต่งตัวสวย และก็พร้อมเห็นงานทุกคนแล้วค่ะเจ
ลูกสาวของแม่แต่ละคน
โอเคปะคะ
เบลนี่นนนี่ เตยนี่พิงกี้ ทิฟนี่ สวยๆมาทำให้แม่ผิดหวังลูกจ๋ามือนี้เสียสิมาลูกจับเอาเสีย แล้วก็ยั่วยวนเอาเงินเข้าร้านให้แม่นะลูก
โอเคเลยค่ะเจค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ตอนนี้แม่ ได้เอา หลอกล่อเอาโสเพณีหน้าไม่เข้ามา พวกหนูต้องเทศน้องไม่เข้าใจไหมลูกเงินเท่านั้นที่เป็นพระเจ้า
โอเคเลยค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาเนี่ยรอนานแล้วนะ เกิดว่าแขก VIP มาเขาต้องเห็นยังไงนี่ฮะ
เอ๊
ตายอีหนู มาแล้วเหรอ นี่เธอคงรู้จักหน้าที่ของเธอดีแล้วนะ เจเปิดร้านอาหาร ต้องการสาวเสิร์ฟที่เอาใจแขกเมื่อนี้เจถูกใจหนูมากทำงานได้ดีมากนะ
เจจงอ่างเพิ่นฝากมาค่ะ
โอ้ อะไรจงอ่างล่ะ
จงอ่างติดธุระ
โอเค คงใส่ไปหาคนงานเพิ่ม เอางี้ ให้น้องสาวคนนี้ ผู้หญิงทุกคนทำงานในคืนนี้เลย
เจให้งามตาเริ่มงานเลยบอกค่ะเจ
ซื้อน้ำตาเหรอ น่ารักมากทำงานคืนนี้
ค่ะ
ส่วนผู้ชายอีก3 วัน เดี๋ยวเจจะหาตำแหน่งงานให้โอเคไหม
ขอบคุณเจหลายๆค่ะ
เริ่มงานเลย
เสียค่ะเสีย เสียค่ะเสีย
ครับเจ
เดี๋ยวค่ะเสีย
เจตอนนี้เสียกับพ้นอยากเห็นตั้งแต่สาวงามตาที่เจบอกว่างามอย่างงามหนาเนี่ยครับ
จังเสียนะคะเสีย
อีหลีติครับเจ
เสียกับพ่อค่ะ สวัสดีค่ะเสีย
เสีย
เสียบอกว่าหนังกระถิ่นคิดหอด นางของกอดและถอด กระถิ่นเนี่ยพังนี่กับบ่ได้ตีสีบนนักขึ้นหอดแต่ของแง่งต้องเปง
นี่ ทิดเอ้ย เธอมันของเก่าแล้วแล้วเกิดเบื่อมันอาโล อยากเฉยชมสาวน้ำตาของไปมั่งขอลองก่อน ส่วนเธอคิดฮอดเมื่อไรสิมาหาใหม่ถอยไป เจ
อาเซีย
เสละเสละเสละสาวงามตาที่มางามมันนะครับ
กันนี่เดียนี่เดียเดียค่ะเสีย
เป็นตะวัน เจผู้ใดเนี่ยเจ
สำบายดีสาวงามตาอ่อนอุราฟ้าสว่าง อายผู้โสดอ่อยต่อยสาวสำน้อยกระบอมี เจ้าผู้แก้มต่างลางอยากสนนางมาเป็นครู แก้มก็เห็นตูดู อายก็เป็นปลายลายสมกันให้แทนอนาง <laughs> ถ้าหากว่างามตาเอเดเซียกับคนคนนี้มีความสุขใจนะค่ำคืนนี้อยากได้อย่างเสียจะหายเธอทุกสิ่งทุกอย่างเลยสาวงามตา
นั่นแหละครับลูกพี่
นี่อย่างนำแน่
สีงามตาแม่
โอ้ย
อยากมาหนีเบิ่งกันงามตา
ลากผมไม่ไหม
เอาที่สองก็ได้ครับลูกพี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะเสียคำพ้น
เป็นไผมาสีหน้าสีตากูเลยฮะ
นี่บ่ งานที่มึงเสียพวกกูทำ พวกกูไม่เกียรติมีศักดิ์ศรี บนลงโตไปเห็นงานแบบนี้ดอกเว้ย และที่สำคัญ
ใจเย็นเด้ออาย
มึง กับพวกของมึง อย่ามาอยู่กับเมียกู
สบายใจเย็น
ตะเกิดได้ไงมา
ย่อมบ่ได้ดอกงามตา
บอกเคยมีไผมาสีหน้าด่ากูตอนโตปานนี้ตะเกิด และที่สำคัญมึงกล้าดีจังไหนมึงกล้าดีจังไหนมาถีบกู
เขา สุก เขาสุกซื่อๆไหมครับลูกพี่
เขาถีบกูว่าแม่นบอก
เบา เขาสุกเขาสุก
เอากูคือฟงไอ้
ขาลอยกี่เราไหล ถอนแขวยังลูกพี่
บ้าที่โทษมานาจืดมึงมาอาสาขาว กูคือเสียกับผลผู้ที่มีอิทธิพลลง คนจนๆจะมือนี่บุญมาไม่สมาบัก หวังสิเข้ามากาย ต่อเขาไม่ต้องถือค้อนสั่งบ่อนหอนหาความตายแท้
ลูกพี่เขาเลย ตีคนของเล่นเก่งกูบอกว่าหันกูบอกแล้ว
โอ้ เจ็บเวลาโอ้
ของเป็นตัวโกงถึงมาเอาซองเอาซ่อมหาสิแตกอย่างหาขวมเอ้ย
เจ็บบังเลยว่า
กูลืมข้าว โอ้ยสิมาลืมหยัง
บ่เป็นอย่างดอกงามตา
มื่อนี้รับเรื่องกะลีลูกพี่บ่ได้รับเรื่องกระเทยเจ้าบ่แม่นอรซ้อนกะแล้วกะละพี ถอนแขวมันเปียง
ความโมสุสิกันมึงบังอาจสามหาวบักคมสันตาขาวกูบ่ยอมในวันนี้ ศักดิ์ศรีกูสูงเพียงฟ้ามึงยันกูห่วงเมียใส่ มึงกูอยู่แก่ใจ บาขาลายแห่งนี้มาแล้วต้องเหตุงาน
ความหักเมีย กูบ่ยาน
มึงหักไหลบ่เมียมึงฮะ มาดิลูก
บ่เลือกว่าระดับใด แม่นผู้ใดสิไปคิดว่าเหตุงานหนอแนวนี
นี่บอกผู้สาวบ้านโพนสูงแหม่
้ เอาเวจีของแท้อบายภูมิสั้นต่ำ
ผู้สาวใส่บ้านงามจังสีเบิดบอ
บ่ยันบาปบ่ยันกรรม การกระทำสัวสากคือการฆ่าสวัสดิการ
น้ำตาตกเข้ามาข้าง หัวใจสั่นควันหา นี่งานขายประเวณีลูกผู้หญิงถูกลวงหลอก
บ่ต้องเกรงกลัวไปดอกน้ำตา
พอกันนี้บ่ทำแล้ว สิคืนเมื่อบ้าน
งามตา
หยุด คิดมาประมาณนี้แล้วสิครับไปได้เหรอ
บ่เอาเงินแบบนี้อย่ามาไกลกะสร้างตา
คันได้ลองคือสิยามขอถามแน่เสี่ยวไผ่หรือสิกลับคืนไปทุกน้ำหัวบุคคลดี มาเอาดีกับพี่เสียสิพารวยมีรถขี่ สี่ สี่ สี่มีแห้งตัวน้องลา สิพาน้องขึ้นสวรรค์ งามตา นี่ครับตาเลยแล้วขอถามเธอจะคำมึงดูระหว่างเสียกับคนที่มีเงินมีคำสามารถให้อนาคตเธอได้ทุกสิ่งทุกอย่าง กับผัวของเธอ คนทุกๆยังไง การศึกษาต่ำต้อยความรอหน่อยก็บ่มี ถ้าไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมัน คงบ่พาเมียดันดนเขามาเหตุการณ์ขายบริการอยู่บาขาไหลให้เดี๋ยวเว้ย เลือกว่าเลือกเสือผู้ใดกันฮะ
ถึงงามตาสิจน แต่ก็บ่ยอมขายโตเด็ดขาด อย่าคิด อย่าฝัน ว่างามตาสิยอม
อีปึก นอกจากมึงสิโง่แล้ว สมองมึงยังปึกอยู่นะ มึงมาสถานที่แห่งนี้
ปล่อยงามตามาเธอเสีย
มึงมาขายเนื้อขายตัว มึงสิมาขายพวกอะไรบอกฮะ ไป ลากข้อผัวเขาไม่ไปขังไว้ได้หอพัก ซ้อมมันทรมานร่างกายมันหาไม่มาเห็นเดือนเห็นตะวัน ไป
ไอ้คำสัน
จับมันไว้บักคมสันจับมันไว้กูสิอัดตัวดำมัน
ไอ้ดาว ไอ้คำสัน
โอ๊ย มึงสิแหกปากให้ไผอีงามตา
กูมีปากแล้ว
รีบๆทำงานบ่ต้องเรื่องมากรีบไปได้เหรอฮะที่พี่กับว่าต้องการ ถือว่าบุญกี่ของมึงล่ะ เนี่ย มันหาอย่าง
แชมพู
ถุงยางอนามัย
ว้ายเจ็บพอ
เอา
ใส่ไหนล่ะลูก
ใส่49
เสียกับพ้นใส่49
สิบักนักเด็กอันนี้บ่
กูว่าฮอตดอกน้อยแล้วเสียกับพ้นน้อยก็ฮอตดอก
หัวปาก
เอาไปเลย อีมาสวยซ้ำกู
ใจเย็นๆอาเสีย อาเสียนะลูก
ใจเย็นลูก
ใจเย็นลูก
ไปใช้เพื่อนเรามาเลย
สิทธิ์ผลเส้ผู้นั้นผู้นี้ ระบังหัวคุยหัวหมา พิจารณาเจ้าของก่อนได้เป็นอย่างนี้ สู้สาวร่างตาก็บ่ได้ เมื่อนี้ไอซีโอนในเลย700,000 บาท
700,000
ให้พ่อให้แม่เธออยู่ทางบ้านเอาไปใส่ดีใส่สีนั้นเหมือนเข้าใจบอแต่ว่าขออย่างเดียวเป็นเมียเสียกับพ้นผู้เดียวเท่านั้นนะเอาละเจ้ฉากนี้เนี่ยในพี่น้อง20ก่อนลวดเข้าใจบ่
เอาก็ใจดีเถอะคะ
ปินนาเจ้าภาพมาจ่ายเงินเรียบร้อยเพิ่นเซ็นสัญญาจ้างมาต่อมาสันมา
จ้างหมอลำเสียงวิหคต่อ
เพิ่นจ้างมาล่ำใจไปลอยบ่อยสิริชัยอีกรอบหนึ่ง
ฝนตกห้ามนะแม่เนาะ
เดี๋ยวเฝ้าไอ้ไปเอาเงินก่อนมา
ถ้าเช่นนั้น ถ้าเสียเช่นนั้นอีฉันสิเตย20ก่อนตอนนี้เลยนะคะเสีย
ผู้ใดมาก่อน
ไปค่ะ
เอาเด็กๆลูกขึ้นมาเหตุงานเร็วๆไปรับแขกเร็วๆลูกหลา
รับแขกกับลูกสาวคนสวยของแม่
มีแตะผู้งามๆมาเต้
ดูแลได้ดีมาก